안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับ กลับมาอัปเดตเรื่องราวปังๆของ LISA ให้ทุกคนได้ติดตามกันอีกเช่นเคยนะครับ เริ่มกันเลยกับเรื่องนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ LISA และก็คอนเสิร์ต Blackpink BORNPINK World Tour นะครับที่ซานฟรานซิสโกนั่นเอง คอนเสิร์ตเนี่ยได้จบไปแล้วนะครับ แต่ว่าความปังของ LISA เนี่ยยังไม่จบเพียงเท่านี้ ล่าสุดนี้นะครับ LISA สานตำนานความปังอันเดิมแต่ว่าเป็นเมืองใหม่ขึ้นมานะครับนั่นก็คือ LISA เป็น member จาก Blackpink คนแรกแล้วก็เป็นอันดับที่ 1 ของวงเลยที่ถูกค้นหามากที่สุดนะครับบน Google แล้วก็ YouTube นั่นเองในสหรัฐอเมริกาซานฟรานซิสโกนะครับแล้วก็แบบทั่วโลกกันเลยทีเดียวทั้งบน YouTube แล้วก็บน Google นะครับ search หากันแบบว่าอลังการสุดๆ ต้องรู้ให้ได้ว่าวันนี้คอนเสิร์ตนั้น LISA เป็นยังไงบ้าง sound check แต่งตัวยังไงนะมี moment อะไรนะขึ้นคอนปุ๊บแต่งตัวยังไงนะชุดใหม่หรือเปล่านะครับแล้วก็เจอ LISA เนี่ยเซอร์ไพรส์เลย 3 ชุดใหม่ 3 เซตนะครับจุกๆกันไปเลยทีเดียว ซึ่งนี่เนี่ยก็เป็นอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับที่ LISA เนี่ยถูกค้นหาเป็นอันดับที่ 1 ของวงนะครับในจำนวน member 4 คน LISA ค้นหาเป็นอันดับแรกเลยนะครับสูงสุดบน Google และ YouTube ในสหรัฐอเมริกาซานฟรานซิสโกและแบบทั่วโลกกันเลย ซึ่ง LISA อยู่ในอันดับที่ 1 นะครับอย่างที่ได้บอกไปตามมาด้วยเจนนี่อันดับที่ 2 จีซูอันดับที่ 3 แล้วก็โรเซ่ในอันดับที่ 4 ขณะที่กำลังเล่นคอนเสิร์ต Blackpink BORNPINK World Tour San Francisco ยังคงปังและต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับสำหรับ LISA นั้นสุดยอดมากๆเลยต้องปรบมือให้กับ queen LISA ของเราแบบรัวๆ ใครที่ดีใจแล้วก็ภูมิใจในความเลิศนี้ของ LISA มากแค่ไหนก็คอมเมนต์กันมาที่ข้างล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ นอกจากนั้นมาอัปเดตกันต่ออีกสักหนึ่งเรื่องแล้วกันนะครับ ก็เป็นเรื่องของ MONEY จาก LISA นั่นเอง เพราะว่าในตอนนี้นะครับแฟนๆเนี่ยลุ้นแบบเกาะขอบจอรอฉลอง 1,000 ล้าน stream กันแบบสุดๆนะครับ ตอนนี้ MONEY จาก LISA เนี่ยยังคงติดชาร์ตนะครับเป็น 3 วันติดต่อกันแล้วบน Spotify Global Chart นะครับวันนี้เนี่ยอยู่ในอันดับที่ 182 ขยับลงมาจากเดิมเนี่ยประมาณ 7 อันดับนะครับ แต่ว่ายอด stream เนี่ยยังดีมากๆเลย แบบกรองแล้วอยู่ที่ 1,130,140 สตรีมมิ่งนะครับ บวกเพิ่มขึ้นมาเนี่ย 20,000 กว่าๆกันเลยทีเดียว กระแสมาแรงสุดๆ ยิ่งเจอคอนเสิร์ตนะครับที่จัดในเมืองใหญ่ๆ แบบนี้เนี่ยคนยิ่งแห่เข้าไปฟังกันอีก ครั้งนี้ติดชาร์ต Spotify Global Chart 3 วันติดต่อกันนะครับ ถึงแม้ว่าอันดับเนี่ยจะเคลื่อนลงมาบ้าง แต่ยอดเนี่ยยังดีอยู่เลยนะครับ ครั้งนี้ในอันดับที่ 182 และยังเป็น 247 วันแล้วนะครับที่สามารถอยู่บนชาร์ตได้ คือแบบเลิศจริงๆ เพลงปล่อยมานานแล้วยังไงไม่แคร์นะครับ เพราะว่าชาร์ตยังดีกระแสมาแรง แฟนๆ ยังคงฟังทุกวัน วันนี้ใครฟัง MONEY จาก LISA แล้วบ้าง รายงานตัวกันมาหน่อยนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ได้เปิดฟังบน Spotify พุ่งตัวเข้าแอปไปแล้วเปิด MONEY ฟังสัก 1-2 แมตช์ก็ได้นะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราแวะมาอัปเดตเรื่องราวของ LISA ให้ทุกคนได้ติดตามกันเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ และกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง